เริ่มหรือยัง สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ live streaming นะคะ กับ topic วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของชุดราตรีนะคะของ Miss Universe สองพันสิบแปด นะคะเป็นการ throwback นิดนึงนะคะ วันนี้เราก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ เราจะเริ่มเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่กดดูย้อนหลังนะคะ สามารถกด subscribe นะคะด้านล่างหรือกด comment นะคะ กดไลค์ให้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ เรามาเริ่มนะคะ ชุดแรกเลยที่ดิฉันชอบมากนะคะ เป็นชุดของเวเนซุเอลานะคะ ชุดนี้ ชุดนี้คือส่งนางงามมากๆทำให้นางงามเนี่ยเฉิดฉายบนเวทีมากๆ ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ก็คือน้องเดินมาพร้อมกับผมดำคลิปที่สวยงามมากนะคะ ดุจโฆษณาแบบว่า Sunsilk Pantene สวยมากชุดนี้เราชอบมากนะคะของ Miss Venezuela แล้วก็ detail จะให้ดู detail จะมีลวดลายที่แบบว่านะ วิจิตรบรรจงนะคะ สวยงามจริงๆ ชุดนี้เราให้นะคะ ให้เป็นหนึ่งใน top ชุดที่สวยในปี สองพันสิบแปด นะคะ ชุดถัดไปที่ชอบ เป็นของโคราเซานะคะ โคราเซาเป็นสาวผิวสี แล้วสาวผิวสีอ่ะ ใส่ชุดแบบ glam glam แบบ glitter แบบส่องประกายแวววาวนี่คือแบบดีมาก เราคือเราชอบ detail ตรงเนี้ย ความเว้าเอวใดๆของน้องอ่ะ คือดูดิ สับมากแล้วก็แบบส่งชีมาก เรารู้สึกว่าคนนี้สวยสวยนะคะ ได้ top สิบ ของปีนั้นไป ชุดถัดไปนะคะ เป็นชุดของ คนนี้ค่ะ คนนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดู แคนาดา นะคะ ชุดนี้ ตอนที่ชีเดินมารู้สึกว่าจะมีสุ่ม เป็นหางปลานะคะ เป็นสุ่มอยู่ด้านหลังก็คือแบบสวยมาก สวยจริง คือใส่แล้วก็ไม่ตายอ่ะ เป็นชุดที่แบบว่า ยังไงนางงามถ้าหุ่นดีจริงอ่ะ รอดนะคะ สวยนะคะ ชุดถัดไป เป็นของ รูปไม่มา นี่นะคะ เรารู้สึกว่าคนนี้ไม่น่าตู้แต่นะคะ ก็น่าเสียดายที่ตู้ไปแต่ว่าชุดสวยมาก มีความเป็น Miss France สองพันสิบหก นิดๆ detail สวยมากจริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าอาจจะไม่เข้ากับน้องก็คือทรงผมนะคะ ทรงผมที่แบบว่าเกล้าแบบเนี้ย เพราะเรารู้สึกว่าช่วงช่วงไหล่น้องอะ คือกว้างแล้วก็ น่าจะมีความแข็งๆนิดๆ ถ้าได้ผมแบบหวานๆเป็นฟาร่านะคะหน่อยเนี่ยจะสวยชุดเนี้ย โอเค ผ่านไปกับอินเดียนะคะ ชุดต่อไปที่เราชอบ เป็นของรองอันดับหนึ่งนะคะ หมอกรีนนั่นเอง เป็นความแบบ ศูนย์รวมเพชรโรงงานเพชรนะคะ แต่ว่า ด้านล่างอ่ะมันเหมือนจะมีความหนักแล้วก็เข้าไปพันเท้าน้อง ทำให้น้องเดินไม่สะดวกนะคะ ก็เป็นน่าเสียดายมาก แล้วเหมือนรองเท้าจะหลวม รองเท้าจะหลวมกว่ากว่ากว่าเท้าน้องนิดหนึ่งก็เลยทำให้น้องแบบเดินแล้วกระโปรงแบบ ยิ่งเข้าไปพันขาก็เลยแบบ ไม่ไม่ไม่ดูแบบ flawless ไม่ดูแบบว่า เท่าที่ควรจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็สวยนะคะส่งนางงามมาก สีแบบ matte สีแบบขาวแบบว่าส่องประกายก็คือยังไงก็สาวผิวสีเอารอดอยู่แล้ว มาที่คนถัดไปนะคะ คนคนนี้ เราชอบทั้งสองชุดเลย ไม่ว่าจะเป็น preliminary แล้วก็ finals ก็คือ Miss เวียดนาม เดี๋ยวเปิดรูปแป๊บหนึ่งนะคะ Miss เวียดนามเห็นไหม สีเหลืองมีความเป็นไดอาน่าปี สองพันแปด นะคะ ผู้ชนะ แล้วก็ ถ้าใครได้ดูในคลิปเนี่ย น้องก็คือเดินมาแล้วก็สะบัดแบบโอ้โห สะบัดต่อไม่รอแล้วนะเลยอะ ต้องให้ชีเพราะจริตชีแรงมาก วัน Finals นะคะ ชอบชุด ของ Miss เวียดนามมาก นี่ เป็นแบบสวยแพงสวยผู้ดีอ่ะ แล้วจริตการเดินของชีก็คือแบบยกสะโพกแบบว่า เอ่อไหล่ตั้งคือเดินดีมากนะคะ ก็คือแบบ ลงตัวมากๆเลยอะตอนแรกคิดว่าจะเข้า top สามด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเด่นมากจริงๆสำหรับมิสเวียดนามนะคะ โอเค ก็ให้เป็น top list ไป อีกชุดหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะคะสำหรับชุดนี้ เป็นชุด ของผู้ชนะนะคะ นั่นคือ Catriona Gray นั่นเอง ให้ดู detail ความลาวาความแบบว่าร้อนแรง สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย พอเราดูเทปอะ หลายคนใส่ชุดสีทอง สีแบบ ขาว สีแบบครีมอย่างเงี้ย คือดูแบบ plain ไปเลย แล้วเจอชุดเนี้ยเข้าไป โอ้โห สีแดง ออกแบบออกมาได้ดีมาก แล้วก็ ถ้าสังเกตนะคะ ช่วงเอว แคทอาจจะเป็นนางงามที่ไม่ได้หุ่นแบบ อกเอวสะโพกเอวเป็นนาฬิกาทรายอะไรเงี้ยแต่ว่านี่คือการช่วยของดีไซเนอร์นะคะ ถ้าใครสังเกตดูนะ ชุดคือสีแบบสว่างสว่างเงี้ยเราเอาสีเข้ม ไล่โทนสีนะคะ แล้วก็ ไป ช่วยทำให้เอวของน้องอะ ดูแบบเล็กลงนะคะ ซึ่ง แนวคิดนี้ก็คือดีมากๆ ก็คือเป็นชุดถามว่าธรรมดาไหม ในความธรรมดามันมีมีความไม่ธรรมดาอยู่ในชุดในชุดนี้อ่ะ ก็คือมันส่งให้นางงาม เด่นนะคะ แล้วก็ อาจจะไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดหรอกที่ในการแบบฟาดมงการคว้ามง แต่ว่าถ้านางงามเดินแล้วมั่นใจอ่ะ เราก็เห็นมาทุกปีใช่ไหมออร่าความชายบน stage มันออกนะคะ ก็เป็นชุดที่สวยชุดหนึ่ง แล้วอีกชุดหนึ่งที่เราชอบนะคะ นางงามคนนี้อาจจะไม่ได้แบบ เข้ารอบแต่ว่าก็คือจับใจนะคะแฟนๆนางงาม อีกชุดหนึ่งเป็นชุดของอาเบเนีย ไม่รู้สิเราชอบชุดนี้เราให้เป็นชุดอีกชุดหนึ่งชุดราตรีที่แบบว่า เออสวยอะ แอลเบเนียนะคะ ของน้องทรัสซี่นั่นเองนะคะ สวยมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ชอบอาจจะเป็นสุ่มด้านหลัง เรารู้สึกว่า โอเคค่ะ แล้วนี่ก็คือ list ของชุดราตรีในปี สองพันสิบแปด นะคะ วันนี้ก็มาไลฟ์ให้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะคงจะชอบ ถ้าใครชอบนะคะ สามารถกด คอมเมนต์ด้านล่าง กดไลค์วิดีโอคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็กด subscribe อย่าลืมนะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ